เป็น สาม คะแนนที่ต้องบอกว่าโชคดีมากๆสำหรับลิเวอร์พูลในเกมที่เล่นไม่ดีเอาซะเลย แต่ว่าคู่แข่งก็มาพลาดให้ มาคุยกันหลังเกมครับ เกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงฝากกับบริษัท เอ ไอ Striker นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกครับที่เราเอาเข้ามาให้กับทุกท่านก็คือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงเคสหรือว่า power supply นะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อกับ Be Quiet กันได้นะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วในร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไปนะครับ เจ ไอ บี ทั้งช็อปต่างๆ ทั้งออนไลน์ I have ซี พี ยู Banana พวกนี้ก็มี Be Quiet ก็ฝากไว้กันด้วยนะครับ กับ Be Quiet นะครับ ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ มาคุยกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลครับ โอ้โห สุดท้าย หลังจากสรุป เกมลงเล่นก่อนชนะขึ้นจ่าฝูง แถมคู่ดึกทีมอย่างอาร์เซนอลปราชัยอีกนะครับ ก็เป็นค่ำคืนที่ต้องบอกว่าทุกอย่างดูจะเข้าทางซะเหลือเกินนะครับ ยิ่งถ้าย้อนกลับไปดูเกมของลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม่เล่น ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เล่นแย่วันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเก็บสามคะแนนได้แบบ ก็ต้องใช้คำว่างงๆเหมือนกันนะฮะแฟนลิเวอร์พูล พาเลสไปโดนใบแดงไล่ออก แต่ว่าลิเวอร์พูลก็กลับมาได้นะครับ ยิงสองประตูในช่วงท้าย เมื่อวานไปดูการจัดทัพกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลก็จริงมีข่าวออกมาก่อนเกมตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงก็แหละว่าเจ้าหนูคอนซ่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรก แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคอนซ่าได้ออกสตาร์ทแทนที่ของเจลมาติปที่เจ็บ แล้วก็ไม่ใช้โกนาเต้ก็ให้คอนซ่าเล่นทางขวานะครับ แล้วก็ ฟานไดก็ยืนทางซ้ายของคู่เซนเตอร์ แบ็กซ้ายสลับมาเป็นซิมิกาสบ้างนะครับ แบ็กขวาก็ให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนผู้รักษาประตูเนี่ยก็อลิสซงเบเกอร์กลับมาเฝ้าเสาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขยับขึ้นมาแดนกลางน่าสนใจครับ เพราะว่าวาตารุเอนโดครับยังคงได้เล่นเป็นกองกลางตัวรับต่อเนื่องนะครับ ตำแหน่งของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ที่เจ็บไปก็ให้กราเฟนแบกลงมาบ้างนะครับโซบอสไลน์เล่นเหมือนเดิม สามประสานในเกมรุกโจต้ายังไม่พร้อมนะครับ ก็สลับมาให้ดาวิดนูนเยสออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกบ้าง ทางขวาซาร่า แล้วก็ทางซ้ายก็ ใช้ทางด้านของหลุยส์ดิอาซเหมือนเช่นเดิมนะครับ เกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เริ่มต้นมาเนี่ยบอลของลิเวอร์พูลก็ผมใช้คำว่ายังดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ การต่อบอลคือปกติเนี่ยเราจะเห็นเทรนต์หุบเข้ามาเล่นที่เรียกว่า invert fullback อยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้ในช่วงแรกเนี่ย ถ้าสังเกตกันเทรนต์จะไม่ค่อยหุบมาเท่าไหร่นะครับจะถอยโซบอสไลน์มาออกบอลร่วมกับวาตารุเอนโดแล้วก็ดูจังหวะต่างๆของเอนโดเนี่ย คือก็ก็ยังไม่ดีนะคือความจริงเกมนัดที่แล้วที่เขาลงมาผมว่าผลงานใช้ได้นะแต่พอมาในเกมนี้เนี่ยมันก็ยังดูติดติดขัดขัดดูมีจังหวะที่ช้าไปครึ่งจังหวะอะไรประมาณนั้นนะครับพอเล่นๆไปเนี่ยมันไม่โอเคก็ก็ต้องสลับให้ เทรนต์เข้ามาเล่นเป็น invert เหมือนเดิมก็ขยับเข้ามาช่วยด้านในบ่อยขึ้นต่างจากในช่วงต้นเกมที่ไม่ค่อยขยับเข้ามาผมก็ คือตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยพอมาเป็น คอนซ่ายืนทางขวาเนี่ยบางครั้งบางทีการสอดประสานในจังหวะที่ทีมเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยมั่นใจกันเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ต้องให้เทรนต์สลับเข้ามาข้างในเยอะแต่พอมันจำเป็นที่ต้องเอาเทรนต์มาช่วยออกบอลก็ก็ขยับเข้ามาข้างในนะครับก็เป็นวันที่ลิเวอร์พูลข้างหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าในแผงเกมรุกของลิเวอร์พูลช่วงหลังก็ต้องยอมรับแม้ว่าพวกเขาตอนนี้ถ้ายังไม่นับแมนซิตี้ที่จะลงสนามในวันอาทิตย์เนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดเท่าแมนซิตี้นะครับแต่ว่าดูพลังต่างๆในการทำประตูเนี่ยมันมันไม่ค่อยสม่ำเสมอและยิ่งช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นหลายๆคนดูขาดความมั่นใจในจังหวะสุดท้ายไปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนูนเยสไม่ว่าจะเป็นดิอาสก็ดูเงียบไปหน่อยในช่วงนี้แล้วเกมมันก็ดู มีปัญหาเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ ในการขึ้นเกมตรงกลางยังดีที่จังหวะที่วาตารุเอนโดเนี่ยเสียบอลแล้วโดนทางด้านของพาเลสเปลี่ยนโอกาสตรงนั้นไปได้เนี่ยโดนจับว่าเป็นจังหวะฟาวล์ก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวะที่ลิเวอร์พูลสุ่มเสี่ยงจะเสียจุดโทษโอเคแหละถามว่าฟาวล์มันฟาวล์จริงแหละแต่ว่าคือคือฟุตบอลกลางรับอย่างเอนโดเนี่ยบางครั้งบางทีลูกแบบนี้มันก็สุ่มเสี่ยงนะโดนเข้ามาแบบติดแล้วก็โดนจิ้มจังหวะนิดๆหน่อยๆแบบนี้คือถ้าถ้ามันพลาดมันกลายเป็นจังหวะที่ไม่ฟาวล์ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเสียหายก็เห็นได้ชัดเลยว่าว่าเกมครึ่งเวลาแรกเอนโดเล่นไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับครึ่งหลังเจอร์เก้นคล็อปเองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ในส่วนของตัวผู้เล่นด้วยซ้ำไปเมื่อเอนโดเล่นไม่ได้ก็ต้องถอดออกครับเป็นเรื่องปกตินะครับในช่วงพักครึ่งเวลาลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนคนแรก ที่จำเป็นต้องลงก็คือ ถอดเอาวาตารุเอนโดออกเลยนะครับก็ให้โจโกเมสมาเล่นแบ็คขวาแล้วดันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นไปเล่นเป็นกลางรับเลยนะครับก็หลายๆคนที่เชียร์กันอยู่เอ๊ะอยากเห็นเทรนต์เล่นเป็นตรงกลางก็ได้เห็นเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่ต้องแก้ไขปัญหานะคือคือถามถึงเรื่องของกลางก่อนที่จะไปต่อในรูปเกมครึ่งหลัง ก็น่าสงสัยตรงเอนโดนะครับคือตำแหน่งตำแหน่งกลางรับเนี่ยลิเวอร์พูลก็ต้องคือผมอยากคือจะใช้คำว่ากลางรับคือการยืนอ่ะใช่นึกออกไหมการยืนมันคือกลางรับก็คือคำว่ากลางรับก็คือการยืนที่อยู่ต่ำสุดในแผงเกมแดนกลางนะในแผงมิดฟิลด์แล้วก็คอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงเกมรับแต่วิธีเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ย มันไม่ได้เล่นกลางรับคุณรู้ไหมต้องใช้คำว่า holding midfield อ่ะก็เป็นตัวออกบอลเป็นตัวเชื่อมเกมโอเคละอาจจะมีเล่นเกมรับบ้างเพราะว่าฟุตบอลมันต้องเล่นเกมรับทุกคนอ่ะมันไม่ต้องเป็นกลางรับเล่นเกมรับอย่างเดียวอ่ะแต่มันไม่ใช่กลางรับในแบบที่โอ้โหคุณต้องเล่นแต่เกมรับคอยเตะคอยตัดเกมอย่างเดียวมันไม่ใช่หน้าที่หลักของกลางของลิเวอร์พูลในตำแหน่งตรงนี้มันเหมือนเป็นกลางตัวออกบอลด้วยซ้ำไปซึ่งถามว่าความจริงนักเตะญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างเอนโดเนี่ยศักยภาพของเขาเนี่ยเขาออกบอลได้ดีนะครับเป็นผู้เล่นที่ออกบอลได้เป็นผู้เล่นที่เอาตัวรอดเก่งอ่ะคือผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือระบบฟุตบอลในการสอนเขาดีการถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็สแกนหรือว่าการมองข้างหลังก่อนที่บอลจะมาถึงเนี่ยทำได้คือ perfect อ่ะแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะพอมาเล่นกับลิเวอร์พูลบอกว่าหรือว่าคำว่าพรีเมียร์ลีกกับการ ความเร็วของฟุตบอลที่มันเพิ่มมากขึ้นทำให้เอนโดยังปรับตัวไม่ได้มันเลยมีบางเกมที่ดีบางเกมที่ก็ดูแบบเมื่อคืนที่ก็ยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่มันเลยกลายเป็นว่าปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ ตัว holding midfield หรือมิดฟิลด์เบอร์หกเนี่ยผมขออนุญาตไม่เรียกกลางรับแล้วกันเพราะเดี๋ยวพอพูดกลางรับคนมันจะตีมันต้องเล่นตัวรับแต่ไม่ใช่นะคือถ้าปอกต่อให้คุณเล่นเกมรับดีๆแต่คุณออกบอลไม่ได้ก็เล่นกับลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่ได้คุณเข้าใจไหมดังนั้นตัวตรงนี้มันต้องออกบอลได้โอเคแหละเอนโดพอมีจังหวะที่ช้าในการออกบอลคลองบอลไม่ได้เนียนอะไรมากมายกับบางเกมนะครับซึ่ง ก็มันก็ยังมีปัญหาโอเคแหละแมคคาลิสเตอร์พอจะเล่นได้ก็ คือคือตำแหน่งนี้ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย โอเคแหละอาจจะไม่ได้เป็นตำแหน่งที่แมคคาลิสเตอร์เล่นแบบชินตาแบบที่เราโอ้โหสักเท่าไหร่แต่เขาก็คือคือตอนนี้ผมยังเปรียบเทียบกันสองคนอ่ะ คนจริงผมเชียร์เอนโดด้วยซ้ำไปนะผมเชียร์เอนโดว่าเฮ้ยตำแหน่งของเอนโดน่าจะทำได้ดีเพราะวิธีการที่ผมบอกว่าผู้เล่นญี่ปุ่นประสบการณ์ของเอนโดมันสูงอยู่แล้วมันคือผู้เล่นระดับท็อปอยู่แล้วมันน่าจะทำได้แต่กลายเป็นว่ามันก็ยังไม่สม่ำเสมอโอเคแหละแมคคาลิสเตอร์อาจจะมีจังหวะที่ บางครั้งบางทีก็มั่นใจในตัวเองมากไปหน่อยคลองบอลเก็บบอลตรงกลางซึ่งมันก็ทำให้อาจจะเสียบอลในลักษณะของเอนโดบ้างแต่ว่า แต่ก็ยังดูดีกว่าคุณรู้ไหมดังนั้นเบอร์หกเนี่ยก็ยังมองว่า ยัง ก็พยายาม เอาใจช่วยเอนโดนะแต่ว่าผมก็ยังมองว่าแม็กคาลิสเตอร์จะทำได้ดีกว่าในตำแหน่งตรงนี้นะครับพูดถึงความสม่ำเสมอตอนนี้ก่อนนะแต่ก็ไม่แน่ใจถ้าเอนโดได้เล่นไปเรื่อยๆปรับตรงปรับตัวต่างๆเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้ดีขึ้นรู้จังหวะว่าเฮ้ยมันจะมาเร็วแบบนี้มันจะ โดนแบบนี้เนี่ยเขาเอาตัวรอดได้ดีขึ้นก็ว่าไปแต่ว่าถ้าจะถ้ายังจะต้องแบบนี้ผมว่ายังยังมองถึงแม็คคาลิสเตอร์ที่ทำไม่ดีกว่าตรงนี้นะครับส่วนจะไปเป็นคนที่สามเป็นเทรนต์เลยไหมผมว่าคงไม่ง่ายแหละเพราะยังไงเทรนต์ก็ invert เข้ามามันมันก็เป็นมิติที่เพิ่มจำนวนในแผงมิดฟิลด์อยู่แล้วเพราะถ้าไม่ใช่เทรนต์เป็นโจโกเมส invert เข้ามาผมว่ามันก็มันก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมแบบที่เทรนต์ทำนะครับ ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องต้องดู ซึ่งความจริงเมื่อวานลิเวอร์พูลมันก็ไม่ใช่ไม่ดีแค่เอนโดนะครับ แต่ว่าคล็อปก็ต้องเลือกแก้ปัญหาในจุดที่มันหนักที่สุดไปก่อน จริงๆกราเฟนแบร์กก็เล่นไม่ออกโซบอสไลน์ก็เล่นไม่ได้ แถมข้างหน้าก็เนี่ยมันดูสเปซสปายหมดนะสำหรับลิเวอร์พูลในเกมเมื่อวาน แล้วในครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็ ก็โชคร้ายอีก จังหวะที่ควอนซ่ากำลังจะโดนเปลี่ยนตัวออกอยู่แล้ว แต่ก็ไปทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษจับโดนจับ วี เอ อาร์ ซึ่งก็ชัดเจนนะครับ จังหวะนี้นี่มันก็ฟาวล์อยู่แล้วแหละ ก็กลายเป็นจุดโทษที่ทำให้พาเลสได้ประตูขึ้นนำไปก่อนโอ้ผมว่าถึงตอนนั้นเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลเครียดเลยทีเดียวนะครับ กับจังหวะต่างๆ ที่มันไม่เป็นใจสร้างโอกาสได้น้อยทุกอย่างมันดูมันดูแย่ไปหมด จนคล็อปเนี่ยต้องเรียกได้ว่าจำเป็นต้องมีการสลับผู้เล่นเปลี่ยนตัวลงมานะครับ ก่อนที่ทีมจะ ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่น การเปลี่ยน สอง คนถอดเอาโซบอสไลน์ออก แล้วก็เคอร์ติสโจนส์มาแทน ถอดเอาดาวิดนูนเยสออก แล้วก็ส่งฮาวิเอเลียตลงมาแทนเนี่ยเฮ้ยผมว่า โอ้โห ไล่เรียงกันเนี่ยลิเวอร์พูลใช้โควต้าการเปลี่ยนตัวถึง ห้า คนนะครับ ในช่วงเวลานาที เจ็ดสิบห้า คือเปลี่ยนตัวครบไปแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้กักโปก็ลงมาแทนกราเฟนแบกแล้วใน ช่วงที่ทีมต้องการเกมรุกถูกไหมหลังจากที่เสียจุดโทษในจังหวะนั้นไปเนี่ยก็มีผู้เล่นอย่าง กักโปลงมาช่วยตรงกลาง มันก็ยังดูไม่ค่อยดีขึ้นจนสุดท้ายคุณต้องเปลี่ยน คุณคิดดูแล้วกันว่าวันที่ทีม เขาเรียกว่าอะไรวันที่ทีมต้องการประตู กองหน้าที่ทีมตั้งความหวังไว้อย่างดาวิดนูนเยสยังโดนถอดออกผู้เล่นอย่างโซบอสไล ที่เราตั้งความหวังไว้ยังโดนถอดออก มันดูทุกอย่างแย่ไปหมดแต่แต่มันมีจุดจุดหนึ่งที่มันก็มองได้นะครับว่า คำว่าเจอร์เก้นคล็อปกล้าเปลี่ยนตัวสำคัญออกแบบนั้นแสดงว่าเขามั่นใจในผู้เล่นตัวสำรองแล้ว แล้วนี่คือจุดสำคัญของลิเวอร์พูลคือผู้เล่นสำรองเนี่ยสามารถลงมาแล้วแล้วฝากความหวังเอาไว้ได้นะครับเมื่อวานตัวสำรองที่ลงมาไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอลเลียตก็ ถือว่าทำความจริงบอกว่าสำรองลิเวอร์พูลดีทุกคนนะครับโกเมสเมื่อวานลงมาเล่นแบ็คขวา ก็มีจังหวะเติมเข้าไปเปิดบอลความจริงโกเมสเป็นคนที่เปิดบอลดีนะครับ แต่คุณเทียบไม่ได้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกไหมเพราะเทรนต์นี่คือต้องบอกว่าเป็นตัวเปิดบอลระดับโลกอะแต่ว่าโกเมสอาจจะเป็นคนที่เปิดบอลได้ดีในระดับหนึ่งแต่มันคนละเกรดกันอะแต่ว่าถ้าเทียบกับแบ็คขวาทั่วไปอะโกเมสไม่ใช่คนที่เปิดบอลแย่เลยนะครับโกนาเต้ก็อย่างที่รู้ผมก็แหมเสียดายว่าคือบางทีคล็อปก็อาจจะมั่นใจกับเด็กไปหน่อยนะจริงๆโกนาเต้เขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว ในขณะที่เคอร์ติสโจนความขยันของเขาก็ทำได้ดีในแผงมิดฟิลด์อยู่แล้วฮาวิเอเลียตอีกก็เป็นคนที่วูบวาบเป็นคนที่มีมิติในการเล่น เป็นกองกลางที่อ่ะอย่างที่เรารู้กันปกติเอเลียตเล่นเป็นตัวรุกด้านบนพอมาเล่นเป็นตัวตรงกลางการการจี้ของมิดฟิลด์อ่ะ ถ้าคุณเล่นตรงกลางปกติคุณจะไม่ค่อยมีกองกลางที่แบบกล้าเลี้ยงหาคู่แข่งแต่ถ้าเป็นปีกตัวรุกด้านบนเนี่ยยังไงมันก็ชอบเลี้ยงจี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่พอฮาวิเอเลียตมาถอยลงมาเล่นเป็นตัวตรงกลางเนี่ยก็นี้เป็นอีกหนึ่งมิติที่เอเลียตทำไม่ดีคือกล้าจี้เข้าหาเกมรับ คราวนี้กักโปก็เป็นผู้เล่นที่ผมว่าครบเครื่องอยู่แล้วนะครับเป็นผู้เล่นที่เหลี่ยมจัดอยู่แล้วในจังหวะเล่นที่แคบๆแล้วก็การ หาพื้นที่เซนบอลของเขาก็ดีผมว่านี่แหละคือจุดที่ลิเวอร์พูลผมว่าได้เปรียบทีมอื่นก็คือมีตัวสำรองที่ลงมาแล้วมีมิติการเล่นที่เปลี่ยนไปมีเขาเรียกว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่รู้แหละศักยภาพเทียบกับตัวจริงอาจจะเป็นรองแต่แต่มันมีอะไรใหม่ๆลงไปแล้วมันไม่ได้ห่างกันเยอะนี่ขนาดดิโกโชต้ายังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นโชคดีของลิเวอร์พูลก็คือการที่พาเลซเหลือสิบคนก็คือบอลสิบคนน่ะแล้วลิเวอร์พูลพอใช้ตัวสำรองเยอะๆลงมามันก็มีวิธีการที่มันเปลี่ยนไปอยู่แล้วอีกหนึ่งมิติแน่นอนแต่ก็ยังนะครับภาพรวมถือว่าการเอาชนะพาเลซได้เป็นจังหวะที่ดี ในเกมที่แย่แต่มันไม่ควรแย่แบบนี้นะครับเพราะถ้า ไม่ได้มีใบแดงก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้แล้ว สถานการณ์ตอนนี้ถ้ามองถึงโดยรวมลิเวอร์พูลยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ยังเป็นจ่าฝูงของตารางได้แต่มันจะไม่ยั่งยืนแน่นอนครับถ้ายังไม่เรียกฟอร์มกลับมาแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าขนาดเล่นแบบนี้ยังเป็นจ่าฝูงถ้าเรียกฟอร์มเก่งผู้เล่นในแผงเกมรุกช่วยกันทำประตูใน เกมได้อีกโอ้โหผมว่าลิเวอร์พูลยังคงน่ากลัวแล้วก็แล้วก็น่าสนใจของสำหรับพวกเขาในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยนะครับ มาดูสถิติกันหน่อยนะครับสถิติที่น่าสนใจ หลังเกมนี้นะครับก็มีหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของโมซาร่านะครับการทำประตูของเขานี่ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซาร่ารอประตูที่สองร้อยมาพักหนึ่งแล้วนะครับโอ้ตั้งแต่ยูโรปาลีกที่ผมพากกี่นัดแล้วล่ะสองนัดได้นะครับก็สุดท้ายอ่ะมานัดที่สามนี้นะครับก็ยิงประตูครบสองร้อยลูกให้กับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผู้เล่นคนที่ห้าครับที่ยิงแตะสองร้อยประตูให้กับลิเวอร์พูลนะครับในทุกรายการนอกจากนั้นแล้วครับสถิติการเจอกันของคล็อปกับคริสตัลพาเลซถือว่าดีมากครับ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปชนะ สิบสาม จาก สิบเจ็ด เกมที่เจอกับพาเลซเป็นการเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับก็คล็อปไม่เคยชนะทีมไหนเยอะมากเท่ากับพาเลซอีกแล้วนะครับโมซาร่าครับนอกจากประตูที่สองร้อยให้กับลิเวอร์พูลแล้วนี่เป็นประตูที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีเพียงแค่สี่ผู้เล่นครับที่ยิงประตูครบหนึ่งร้อยห้าสิบลูกในพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวนเกมที่น้อยกว่าโมเมดซาร่าครับซาร่าใช้ประตูใช้เวลาไปทั้งที่ทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด เกมแต่มีแค่อารันเชเรอร์หนึ่งร้อยอ่ะขอไปสองร้อยสิบสองเกมอาเกโร่สองร้อยสิบเจ็ด เกมเคนสองร้อยสิบแปดแล้วก็อองรีสองร้อยยี่สิบซาร่าก็ใช้ไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเจ็ด เกมนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นครั้งที่สี่ในซีซั่นนี้แล้วนะครับที่เสียประตูก่อนแล้วกลับมาเอาชนะได้นะครับมากกว่าทีมอื่นๆรวมไปถึงมากกว่าที่ทำได้ในปี สองพัน ยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซะอีกนะครับ ที่ลิเวอร์พูลทำได้ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับในการ comeback ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับก็ประมาณนี้ครับกับคุยกันหลังเกมในแมตช์ของลิเวอร์พูลอย่าลืมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้ครับ